วัยรุ่นที่เนี่ยเขานิยมตุ๋ยตูดกัน อย่างคนเมื่อกี้ชื่อวิว เป็นหัวหน้าแก๊งสเตท
ทำไมพวกนายถึงชอบตุ๋ยตูดกับคนอื่นล่ะ
มึงน่าจะถามว่าทำไมคนอื่นถึงชอบมาตุ๋ยตูดพวกกูมากกว่า ถ้ามึงไม่ขมิบตูด มึงก็จะโดนสวนตูดไปเรื่อยๆ
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็น
แต่ถ้ามึงไม่มีเพื่อน มึงมาอยู่กับพวกกูก็ได้นะเว้ย
กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน
มาแป๊บเดียวคว้าดาววิไลเป็นแฟนได้ละ รู้ไหม มีแต่คนเขาอิจฉานายอะ
ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการ มากมายอะไร นาทีมือ
มึงจำใส่หัวไว้ซะ ว่าเลคเชอร์ของกู
กัน
มึงไปรับจ้างตุ๋ยตูดคนอื่นเขาไปทั่วแบบเนี้ย คิดว่าถูกแล้วเหรอวะ
ปกติแล้วก็ตุ๋ยตูดกันเองไปทั่วอยู่แล้วอ่ะ ได้ตังค์กับไม่ได้ตังค์อ่ะมันต่างกันตรงไหนวะ
เพื่อนมึงอะ สันดานไม่ดี อยู่ดีๆก็ไปตุ๋ยตูดคนอื่นไปทั่ว โดยที่ไม่ได้คบกันมาก่อน ส่งเพื่อนมึงชื่อต้อมมาซะ กูใช้การพวกมึง เก็บตูด โดยที่ไม่ต้องเจ็บตูด
ที่ต้องการพิสูจน์อะไร ว่าตัวเองตูดแข็ง ตูดบาน หรือว่าเป็นนักสู้ประตูหลังกันแน่
แต่ไอ้เฮียแบงค์อ่ะมันขี้ขลาดมึงออกแก๊งนี้ไปเลยไป มันจะมากไปเลยไอ้เฮียวิว
มึงจำไว้นะเว้ย ถึงเราจะตุ๋ยตูดกันไปทั่ว แต่เราไม่ใช่เกย์คิง ลูกผู้ชายอ่ะเขาตุ๋ยกันแค่หมดแรง เขาไม่เอากันถึงตายหรอกเว้ย เพื่อนอ่ะ มันไม่ได้คบกันแค่วันสองวัน แต่มันคบกันจนวันตาย